สวัสดีครับพี่น้องครับ สภาพตอนนี้ ยังใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อไป
ยังอยู่ในโรงพยาบาล เป็นวันที่แปดแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ สุขภาพโดยรวมตอนนี้ ดีขึ้นมากครับ สุขภาพดีขึ้นมาก แต่ว่ายัง ใช้เครื่อง ช่วยหายใจอยู่ ตอนนี้ก็เวลาเช้าๆของวันที่ ยี่สิบนะครับกรกฎาคม เข้าโรงพยาบาลมาประมาณ แปดวันนี้แล้วครับแปดวันแล้ว <coughs> อาการดีขึ้นมากครับ ดีขึ้นมากๆเลยครับ เพราะว่าได้รับยา ได้รับยาจาก คุณหมอ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณพยาบาล นะครับ ได้รับอาหารสามมื้อ สุขภาพก็ ดีขึ้นมา ทุกๆวันครับผม ในช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ย ยังมีอาการไข้อยู่นะครับ ยังมีอาการไข้ หลังจากนั้นมาวันที่ห้าเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ วันที่สี่ปลายๆก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีไข้นะ ครับก็ อาการไข้ไม่มีแล้ว แต่ว่า คุณหมอ บอกว่า ให้นอนคว่ำนะครับผม ให้นอนคว่ำเกินกว่าสิบหกชั่วโมง ต่อหนึ่งวันนะครับ จะช่วยในเรื่องของปอดและก็ช่องท้อง นะครับ เช้าวันนี้สดใสนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณ ชั้นห้าของโรงพยาบาลนะครับ ชั้นนี้มีผู้ป่วย ติดเชื้อล้วนๆนะครับ ก็ คาดว่าในอีก วันสองวันนี้ คุณหมอคงอนุญาตให้กลับบ้านนะครับ ที่นอนตรงนี้เตียงตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่นอน หลับนอนมาเจ็ดแปดวันนี่ครับ ชุดนี้ก็ชุดเจ็ดแปดวันที่แล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ซักนะครับเพราะว่า ไปซักไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ ติดนี่ครับสัญญาณชีพติดตัวตลอดนะครับ ติดตัวตลอด ครับ นะครับเครื่องสัญญาณชีพ เครื่องให้น้ำเกลือนะครับ ตอนนี้หยุดให้น้ำเกลือมาเป็นเวลาสามวันแล้วนะครับ น้ำเกลือไม่ได้ให้นะครับแต่ว่า ให้เป็นยาฆ่าเชื้อแทนนะครับ ยาฆ่าเชื้อเนี่ยให้ ยาฆ่าเชื้อให้บริเวณนี้ครับ นี่ครับ ครับให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ทุกวันนะครับ เพราะว่า หมอมา สแกนบอกว่า ปอดยังมีอาการติดเชื้อนิดหน่อยนะครับ เลยยังต้องให้ยาปฏิชีวนะ ผ่านสายน้ำเกลือตรงนี้นะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับพี่พี่น้องทุกท่าน ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ครับผมจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะครับ ในอีกไม่ช้า นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็รออาหารเช้านะครับ หิวข้าวครับหิว หิวเหลือเกินตอนนี้ <laughs> รู้สึกการหิวกลับคืนมาแล้วครับจมูก เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ เพราะว่า ห้องข้างๆเนี่ยครับ ที่มีม่านบังมี ผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งนะ เป็นผู้ป่วยสูงอายุนะครับ ติดโควิดเช่นเดียวกันนะครับผม เขาก็ลุกไปไหนมาไหนไม่ได้ทำภารกิจส่วนตัวไม่ได้ ถ่ายหนักถ่ายเบาบนเตียงเท่านั้นนะครับ เมื่อเช้ารู้สึกได้กลิ่นของแกนะครับ กลิ่น ถ่ายหนักของแกนะครับ ก็เลย รู้สึกว่ามันได้กลิ่นกลับมาแล้วนี่ ทั้งๆที่ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวเครื่องช่วยหายใจตัวนี้นะครับ ครับผม เอาแล้วครับ ครับผม ไว้โอกาสหน้าผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ กันเสมอไปนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ